สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์อีกเทื่อนึงค่ะ คุณสามีกับแม่ย่าเพิ่นไปซื้ออาหารนะคะ อาหารก่อนกลับเมืองไทย อันนี้แลม แลมอบนะคะ น่ากินมากๆ เลยนะ
นี่ไก่
อันนี้ชิคเก้น นี่ไก่บ้านเฮาเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นข้าวหมกไก่บ่เธอน่ะ แม่นบ่
Yeah.
อ๋อ ข้าวหมกไก่แล้วกับปูนะคะ แล้วก็มัน เขาเรียกมันอะไรที่รักอันเนี้ย
Creamy potato.
น่ากินมากๆ เลย หน้าตาแม่ครัวนะคะ นี่หน้าตาแม่ครัว นี่กำลังหั่นแลมอยู่นะคะ คุณสามี ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิเอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ ค่ะ ต่อจากคลิปกินข้าวเสร็จเนาะ ตอนนี้เจ้นงค์แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารครบทุกอย่างแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางคืนนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจ้นงค์แหน่เด้อค่ะ เจ้นงค์สิไปต่อเครื่องอยู่สิงคโปร์ครั้งแรกนะคะ เจ้นงค์บ่เคยไปต่อเครื่องนะคะ นอกจากขึ้นจากเพิร์ธแล้วก็ไปลงกรุงเทพฯ เลยนะคะ แต่ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ที่เจ้นงค์สิได้ไปต่อเครื่องอยู่สิงคโปร์เนาะ เป็นกำลังใจให้เจ้นงค์นำแหน่เด้อค่ะ สู้ๆ ค่ะ เจอกันที่ประเทศไทยนะคะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิไว้แค่นี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ